ตำเหลาทะเลจ้ะพี่น้อง อื้อหือ สวดจุกูจ้า วันนี้จะกินคนเดียวนะคะ อุ้ยพี่น้องจ้า อุ้ยคุณอะปลาหมึก ปูจ้า แคบหมูจ้า ลงไป มาเด้อพี่น้องจ๋ามากินนำกันเด้อจ้า กินก่อนเลย กุ้ง มาจ้าแซ่บๆ อื้อหือ อื้อหือ อืม มาหินกอ่อนจ้ะพี่น้อง
เขียนให้ผัวบ่คือผัวกินนำแหน่ กินนำแหน่ เครียดอยู่ก็
ผู้ชายไม่หรอก
เครียดอยู่ก็ให้กินนำแหน่เห็นว่าก็ดี
หืม กินผู้เดียว
เอา
<laughs>
เมื่อคืนก็ทำโทษข่อยแล้วเนาะนอนนอกบ้านแพงล่ะข่อยกินนำแหน่เว้ย
อืม
ข่อยบอกพี่น้องเด้ว่าเจ้าเครียดให้ข่อยว่าเฮาเครียดให้กัน อย่าเครียดหลายเห็นว่าก็ดีอย่าเครียดหลาย กินนำแหน่ เครียดเป็นเป็นพี่น้องโอ้
ตำกินเองเท่านั้นตัว มันสอนบ่
มาเด้อครับมาเด้อ
อืม
อืม อ้าว เจ้าก็ตำแซ่บอยู่
แซ่บตัวเนาะ บ่ตำซื่อๆ
อืม ยำเดือดไฟเขาเอิ้น อืม อืมพี่น้อง อืม เอาดูตำเข้มข้นเลยแซ่บครับ
ครับ ไม่ได้กินโดน
อืม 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 อืมครับ
อืม
ครับผมอืม
วันนี้เบียร์ใส่กุ้งสดปูม้านะคะ แล้วก็ปลาหมึก พี่น้องมา แซ่บน้ำกันจ้ะ อื้อหือ นัว อืม
อืม อืม
อืม
อืมถือบ่น้ำจิ้มตัวอะไร อืม
อ้า เนา
<laughs>
อ้าเนาอ่ะ
ไอ้แม่
อืม
เข้ามาคนนึกว่าอะไรใส่อะไร เป็นไหน
โอ้ย เอา ใส่เอาใส่แบบนี้เนาะพอน้ำมันไหลลงนะคะ
อืมอ่ะ อืม
ใส่เลยค่ะ
อืมถือกันห้องเนาะ ที่ไหนกันบ่บ่โดนดอก ถือกันคือเขา
หาคือเก่าละ ยังหายากอยู่เลยแหละดำ
โอ้
ๆรุ่นนี่
มันข่อยหาเจ้าบ่ยากเนาะ
รุ่น
รุ่น
ดาเบรกเบรกว่าแตก
รุ่นยังก็ลิมิเต็ดบ่
ลิมิเต็ด
รุ่นสุดท้ายบ่ อืมนั่นครับ ครับ
ข่อยว่าสิกิน บักมะลาแซ่บๆเห็นมันอ่อน
ครับ
เป็นแนวเนี่ย
มื้อเราจะตำเรื่องมื้อละ ครับ
จ้า
อืม
แห้งแซ่บ
ครับ แซ่บล่วงหน้าเลย
อืม ปูม้า ได้มาจากโลตัสเป็นปูม้าสดตัดแต่งนะคะทุกคน และจะบอกว่า สดมาก
อร่อย
เก้าสิบเก้าบาท ถูกมาก หืม
อืม
ใครเห็นหน่อยค่ะอ้วน
เอาสองคนต่ำรู้จักบ่เนาะ
บ่แม่นปะปะ เส้นน่ะ ที่ปะป๊าลวกไว้นะ
เอาจอมาบ่
อืม
ห่อเดียวเนาะ
อืม แล้วมันก็พอดีกิน
เพราะสิสู้กับปุ่นกิน
บ่
แต่ว่าอยู่ก็บ่เห็น
อ่ะ กุ้งสดจ้ะพี่น้อง
พี่น้องว่าเขียนยังกันหัวบ่
แย่เลย
น้องเขียนยังกันหัวบ่
ใช่ยัง
ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอนมาใส่ผมไปเซเว่นไปซื้อของให้กินหวาย ผู้นึงนอนแพงก็ยาแล้ว
มาจ้ะกินกับเบียร์พี่น้องจ้ะ
นอนใส่ก็นอนเด้มึงเฮียนอยู่หม่องเดียวเนาะ
อืม
ที่บักกกว้างหนึ่งที นอนใส่กันเลยเด้
อืม
เลยเครียดพี่น้อง
เป็นไงล่ะ นอนหนาบ้าน
ของมากางเต็นท์นอนข้างรถรถกระบะ ลุง อืม อืม อะไรเอ้ามันทำไมมันเน่าอ่ะ
ที่หนาวไหนวะ
อืมอืม
มันเละไหมอ้วน
เมื่อเนาะอืม
เศร้าเศร้า
อืม
เศร้าเศร้าไม่สิว
แข็ง ไปกินอยู่แข็ง อืม อืม
ห่วย
ครับ อืมแซ่บพี่น้อง มึงเหมือนปลาหมึกที่ล่ะ
อืม
กรุบกรุบ
ครับอืม น้ำปลาแดก นะ อืม อืม เนี่ยให้เห็นจริงเนาะ
ครับครับ
อืมอืม อืม ถูกอร่อยสด อืม นอนมึกบนหรอวะ
อืม ไปกินยำ
อืม ไม่ให้เบเผ็ด อ๋อเผ็ดอ่ะ
อืม อืม
โอ้ย
ยำมึง
เผ็ดอ่ะ อืม
ตำเองเผ็ดเองละ อืม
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 ป้าเผ็ดปะปะ
ตำเองเผ็ดเอง
อืม
อืมกาบ่เป็นพี่น้อง
อืม
อืม อืมมันโดนตำเถอะ มันโดนมัน
ไม่กินเลย
ผมเห็นเขา
สดไม่สด เนื้อ ปิ่นออกมาเลย อืม
อืมแต่เผ็ดจริง เผ็ดจริง
อ้า
อืมเขา
บ่บ่บ่อยาก
เผ็ด
อืม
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 อืมพริกเจ้าเลยเนาะ
อืม นัว
อ่าพุ่นน่ะ บัวบ่เป็นยังไงพุ่นน่ะ
เคลือบพริกกุ้งตัวใหญ่แห้ง กุ้งตัวใหญ่แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง นุ่ม
อืม ของผม
ๆอืม อืม อืม ตำทะเลเดี๋ยวปะปะกินนะ บ่ไหวแล้วเผ็ด
หมูอะไรนึงปลาหมึกอืม
อืมเร็วๆ อ่า
โอ้พี่เดี๋ยวเอา
อืมบ่ไหว
อืม อืม อ่า โอ้ โอ้เผ็ดเยอะ เออแคบหมูมากินเนี่ย โอ้ อืมอืม
อร่อย แซ่บ
อืม
สุดยอดค่ะ
อืม ตาแตกเลย
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เลยค่ะ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ไลค์ก็แชร์เบียร์น้ำเนินด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะมือเหนียวตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ